รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 9 MCOT HD และ Modern Night TV ร่วมกับ บริษัทคารวะ 6 จำกัด เสนอ Madame Tuang Food Celeb สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Madame Tuang Food Celeb ค่ะ รายการอาหารแบบเดิม เพิ่มเติมความอร่อยสไตล์ Madame Tuang ค่ะ วันนี้จะขอมีเรื่องราวอัปเดตเยอะแยะมากมายค่ะ กับเจ้าเครื่องดื่มที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมของคนทั่วโลกนะคะ เชื่อหรือไม่คะว่า 50 ประเทศในโลกนี้เนี่ยผลิตกาแฟค่ะ และในวันนี้นะคะ Madame Tuang มีเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้ากาแฟนี่ค่ะ เครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมติดอันดับต้นๆของโลกเลยค่ะ ก็คือกาแฟค่ะ ในช่วง Madame Tuang Refresh ค่ะ
ช่วง Madame Tuang Refresh สนับสนุนโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์
ในช่วง Madame Tuang Refresh วันนี้ค่ะ มีเรื่องราวถึง 6 เรื่องว้าวๆเกี่ยวกับเรื่องกาแฟมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เรื่องแรกนะคะ ทราบหรือไม่คะว่าเจ้าเว็บแคมหรือว่าเจ้ากล้องที่ติดอยู่บนคอมพิวเตอร์เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าเจ้ากาแฟนี่ล่ะค่ะ ในปี 1991 ค่ะ นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ค่ะ ได้ติดกล้องเพื่อจะติดตามดูว่าเจ้ากาแฟที่อยู่ในหม้อต้มนั้นน่ะหมดหรือยังค่ะ และเรื่องที่2ค่ะ มนุษย์เราค้นพบค่ะว่าเจ้ากาแฟมีคาเฟอีนเนี่ยมาจากแพะค่ะ เอธิโอเปียค่ะ เป็นชาติแรกปลูกและก็บริโภคกาแฟค่ะ มีเรื่องเล่าว่าคุณคาวดี้เนี่ยค่ะ ที่เป็นคนเลี้ยงแพะค่ะ ในระหว่างที่เขาพาเจ้าแพะเนี่ยไปกินผลของกาแฟที่ชื่อว่า Coffee Berry เนี่ยค่ะ ผลกาแฟสีแดงๆค่ะ สังเกตได้ว่าเจ้าแพะของเขาเนี่ย โอ้โห มันคึกคัก มันกระตือรือร้นมากเป็นพิเศษค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ เขาก็เอากาแฟเนี่ยค่ะ มากินบ้างค่ะ ก็ทำให้เกิดเรียกว่ามีพลังงานในการทำงานเนี่ยมากขึ้น กระปรี้กระเปร่าค่ะ และนี่ค่ะคือที่มาของการกินกาแฟและทำให้มีพลังงานมาก ชาวเอธิโอเปียเนี่ยก็จะทานตัวนี้ค่ะ ในระหว่างที่เดินทางไกลเพื่อเพิ่มพลังงานค่ะ เรื่องที่3นะคะ เชื่อหรือไม่กาแฟปลูกได้ ในเขตศูนย์สูตรค่ะ อย่างประเทศเราก็ปลูกได้ค่ะ แหล่งที่เพาะปลูกกาแฟเนี่ยค่ะ มีชื่อเรียกว่า Coffee Belt หรือ Bean Belt ค่ะ ในเขตอากาศร้อนแถบเส้นศูนย์สูตรนี่แหละค่ะ และเรื่องที่ 4 ค่ะ ทราบหรือไม่คะว่าต้นกาแฟเนี่ยมันสูงสูงได้ถึง 10 เมตรค่ะ แต่เขาก็เล็มให้อยู่ระดับประมาณ 3-4 เมตร เพื่อที่จะเก็บผลกาแฟได้ง่าย ๆ ค่ะ เรื่องที่ 5 นะคะ ทราบหรือไม่คะว่าเจ้าผลกาแฟค่ะ มี 2 เมล็ดค่ะ ประมาณ 70-80%ค่ะ จะมีส่วนน้อยค่ะ ที่มีแค่เมล็ดเดียวค่ะ การทำกาแฟค่ะ เขาจะเอาผลของกาแฟค่ะ ไปเอาเนื้อออกค่ะ แล้วเหลือแต่เมล็ดค่ะ หลังจากนั้นเขาจะเอาเมล็ดกาแฟเนี่ยค่ะ ไปตากให้แห้ง แล้วก็ไปอบที่อุณหภูมิ 500 องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ โดยที่การแตกครั้งแรกของเจ้าเมล็ดกาแฟนี่นะคะ จะแตกแล้วก็ขยายตัวถึง 2 เท่าค่ะ เหมือนการแตกของข้าวโพดคั่วค่ะ และการแตกครั้งที่ 2 ค่ะ หมายความว่ากาแฟพร้อมที่จะเอาไปบดเพื่อรับประทานแล้วค่ะ และเรื่องที่ 6 นะคะ เชื่อหรือไม่คะว่ากาแฟที่แพงที่สุดในโลกมาจากประเทศไทยค่ะ เมื่อก่อนนี้ค่ะจะเป็นกาแฟขี้ชะมดหรือว่าโกปี้โลวักมาจากประเทศอินโดนีเซียใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ค่ะพี่ไทยนำหน้าไปแล้วค่ะ เป็นกาแฟขี้ช้างค่ะ โดยมีราคาประมาณกิโลกรัมละ 40,000 กว่าบาทค่ะ คุณผู้ชมจะชอบกาแฟขี้ชะมดหรือกาแฟขี้ช้าง ลองหาดื่มลองดูนะคะ ในกาแฟขี้ชะมดเขาเรียกว่าโกปี้ลูวักใช่ไหมคะ แต่ในกาแฟขี้ช้างของไทยค่ะ มีชื่อค่ะว่า Black Ivory ค่ะ Ivory ที่แปลว่างาค่ะ และสัปดาห์หน้าค่ะ ยังมีเรื่องราวของกาแฟมาบอกคุณผู้ชมอีกค่ะ เรื่องของการเลือกกาแฟ อันไหนเป็นกาแฟที่อร่อย อันไหนเป็นกาแฟที่ไม่ได้คุณภาพ แล้วก็เทคนิคการชงกาแฟมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ห้ามพลาดในพุธหน้านะคะ ในช่วงหน้าค่ะ Madame Tuang ควิซีน มีเมนูที่ทำง่ายอร่อยง่าย มาฝากค่ะ หนีร้อนไปพึ่งเย็นสบายชายทะเลกันที่หัวหิน ที่ร้านโรสแมรี่บลูพอร์ตหัวหินมีอาหารอร่อยเตรียมให้ชิมมากมาย เช่นข้าวตังหน้าตั้ง เครื่องจิ้มต้นตำรับโบราณ ไข่ตุ๋นหม้อไฟนมสดทรงเครื่อง เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชื่นชมห้ามพลาดแกงโบราณ แกงคั่วปูใบชะพลู เมี่ยงปลากระพงเสิร์ฟพร้อมเครื่องจิ้มน้ำจิ้มแซ่บหมูสะเต๊ะท้ายวัง หมูเนื้อนุ่มหอมเครื่องเทศรสกลมกล่อมน้ำพริกไข่ปูสดๆจากทะเลรสจัดจ้าน แกงเขียวหวานเนื้อโคขุนก็มีทอดมันกุ้งเนื้อกุ้งคุณภาพล้วนๆ พิเศษสุดท้าให้ลองมัสมั่นแข้งแกะ เนื้อนุ่มละลายในปาก ขนมเค้กยอดนิยมจากร้านอีกมากมาย เช่น เค้กทุเรียน เค้กมังคุด เค้กลอดช่อง ขนมปังดำ Black Magic ที่แรกในโลก ใส่หมึกดำปลาหมึกสอดไส้ชีสเสิร์ฟร้อนทานคู่กับน้ำผึ้งทั้งหมดนี้มีพร้อมให้ชิมแล้วที่ Rosemary Cafe and Bistro Blue Port หัวหิน Rosemary by Madame Tuang ค่ะ Madame Tuang Food Celeb